สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะไข่มาจอเร็ตนะครับ ไข่มาจอเร็ตนะ ฟองละ 99 บาทครับทุกคนมีจำหน่ายอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นข้างในมันจะเป็นรถเหล็กรถโมเดล เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า วันนี้พี่กิตจะได้เป็นรถอะไรนะได้มาเป็นไข่ออกสีน้ำตาลครับทุกคนนี่นะ สีน้ำตาลก็เป็นรหัสนี้ครับโอ้มาดูรหัสอะไรเนี่ย รหัสใหม่เลยนะทุกคน BK 170220 ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่แต่ลักษณะฟอนต์คือหรือรูปแบบตัวหนังสือนะ มันแปลกๆนะ <laughs> เขาเรียกว่าฟอนต์ใหม่เลยครับ ถ้าไปเจอฟอนต์ใหม่แบบนี้ก็หยิบกันได้เลยนะต้องเป็นคันเด็ดแน่ๆครับทุกคนอ่ะมาแกะดูเลยครับ มันจะเป็นอะไรนะ ที่ว่านะคันเด็ดขนาดไหนนะ <laughs> ฟอนต์ใหม่หยิบได้ครับทุกคนนี่สีน้ำตาล เป็นอะไรไปดูกันครับ อึ๊บวืบวืบ ว้าวว้าวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่สีออกเงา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 นะเฮ้ยอะไรเนี่ยฟึบ พลิกกลับมา <laughs> ฮ่า ลัมโบกินี่ซาแม็กครับทุกคนนี่ ของสีเงินของใหม่ที่ต้องตามหากันครับทุกคน <laughs> นี่นะลัมโบกินี่ซาแม็กเซนเตนาริโอครับทุกคน นะครับอ้าวดูใต้ท้องรถเลยนะครับนี่ครับ Lamborghini Centenario ว้าวเห็นไหมครับนี่โอ้ยนะ นี่ ด้านหน้านะเป็นโลโก้ของ Lamborghini ครับไฟหน้านะเป็นซาแม็กครับเป็นสีเนื้อโลหะ ที่ใช้ในการทำรถเหล็กนะแต่ก็จะมีการตัดขอบสีแดงนะครับบริเวณด้านหน้านะครับเสาสองข้างแล้วก็ข้างล่างครับตัดสีแดงนะครับนี่ครับข้างล่างตัดสีแดงบริเวณนี้นะ นะครับนี่ล้อก็เป็นล้อมาจอเร็ตยอดฮิตนะ <laughs> นะครับนี่ครับ ด้านหลังก็เซนเทนาริโอเราอาจจะคุ้นเคยนะทางซิมบาทอยเคยเอามาทำเป็นรถทรานส์ฟอร์เมอร์ของเจ้าฮอตลอดไปรอบนึงแล้วแต่ล้อจะเป็น ล้อออโตบอทนะรอบนี้ทำมาขายเป็นโมเดลเซนเทนาริโอเต็มๆเลยครับนะวางจำหน่ายในประเทศไทยเราอันดับแรกก็เป็นสีซาแม็กเลยครับทุกคนใครชอบก็ไปเก็บได้นะครับนะก็มีอยู่หลายรหัสเหมือนกันนะครับสำหรับไข่เจ้าซาแม็กตัวนี้นะพี่กิตก็ไปเจอนะครับ BK 170220 ยังมีอีกหลายรหัสครับไปเจอก็ส่องดูกันได้ครับเอามาเข้าเซตกับนี่ครับรีโวซาแม็กอีกคันหนึ่งนะ ของเงินนะ แล้วก็จิมนี่ซาแม็กอ๋อ โคตรแจ่มโคตรแจ่มครับทุกคนของเงินนะครับมีของทองแล้วก็ต้อง มีของเงินครับแม่ สนใจก็ไปหาเก็บกันได้ครับ อยู่ในไข่ใหม่เลยแหละครับนะ ไปตามเก็บกันได้มีหลายรหัสเหมือนกันครับสำหรับ Lamborghini Centenario 3 Max คันนี้ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ